ค่ะ ก็ วันนี้มีตัว preview ตัว TEAMG นะคะ เราคาดงบ คิว หนึ่ง คิว หกสี่ ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว แล้วก็เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย นะคะ จากสถานการณ์โควิดระลอกใหม่เนี่ย เราคาดว่าจะยังคงกระทบกับ รายได้แล้วก็กำไรของบริษัทอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากโครงการของเอกชนแล้วก็งานภาครัฐก็ยังมีการแบบชะลอตัว แล้วแต่ว่าเราคาดว่าถ้าสมมุติว่าสถานการณ์ต่างๆดีขึ้น โครงการต่างๆสามารถกลับมาดำเนินการได้ตามปกติ ผลประกอบการจะฟื้นตัวได้ใน สอง คิว หกสี่ นะคะ แบ็คล็อกปัจจุบันอยู่ที่ สามจุดสาม พันล้านบาท บริษัทตั้งเป้าที่จะ ประมูลงานเพิ่มอีกราว สองพัน ล้านบาทภายในปีนี้นะคะ คือเป็นจากโครงการภาครัฐภาครัฐทั้งหมด ค่ะ แล้วก็คาดกำไรสุทธิปี คงเดิมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย แล้วก็คาดว่าจะโต เร่งขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีในปี หกห้า ค่ะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ปัจจุบันเนี่ย valuation ยังไม่แพง ซื้อขายแค่บนที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เท่านะคะ ซึ่งถูกกว่ากลุ่ม เราเลยยิง พี อี สิบห้า เท่าได้ราคาเหมาะสมที่ สองบาทเจ็ดสิบ ยังคงคำแนะนำซื้อค่ะ เดี๋ยวต่อไปไปฟัง พี่น้องต่อเลยค่ะ
ค่ะมาต่อที่กลุ่ม Commerce นะคะก็จากประเด็นเรื่องของที่เอ่อการระบาดนะคะของแพร่ระบาดเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยวันที่ สิบสี่เนี่ยเข้าสู่ระดับพันคนต่อวันนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ประกอบกับเรื่องของเอ่อข้อมูลของเอ่อ ทางสมาคมการค้าปลีกแล้วก็ศูนย์การค้าไทยได้มีการปรับระดับ เอ่อการเฝ้าระวังนะคะผู้เรื่องของเอ่อมาตรการนะคะคุมเข้มต่างๆนะคะคัดกรองก็ทำให้มีการปิดห้างในช่วงของสามทุ่มนะคะแล้วก็โดยจำนวนผู้ติดเชื้อที่ยังเพิ่มขึ้นนะวันที่สิบห้าอยู่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะก็ทำให้มองว่าจะมีโอกาสที่ทางภาครัฐจะเริ่มมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะคะโดยเย็นนี้เนี่ยทางสบคจะเริ่มประกาศเรื่องของมาตรการดังกล่าวที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะก็มองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะกระทบในเรื่องของกำลังซื้อในช่วงของไตรมาสสองของกลุ่มด้วยเหมือนกันนะคะก็ยังติดตามเรื่องของมาตรการภาครัฐดังกล่าวที่จะเห็นต่อไปนะคะ เอ่อแล้วก็เรื่องของ Same Store ของไตรมาสแรกนะคะก็มองว่ายังเป็นตัวเลขที่ติดลบอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะฟื้นตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ที่ลบสิบนะคะ ก็ เอ่อแต่กลุ่มผู้ค้าที่ยังเห็นผลลบที่มากกว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นกลุ่มร้านค้าสะดวกซื้อนะคะอย่าง บี เจ ซี จาก Big C นะ ซี พี โอ จาก เซเว่น อีเลฟเว่น ซี อาร์ ซี จาก Top Family Mart นะคะก็ยังเห็นตัวเลขที่ยัง soft อยู่ส่วนหนึ่งจากเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่ยังไม่กลับมานะคะแล้วก็การเกิดโควิดรอบสองในช่วงของธันวาคมก็ทำให้เอ่อ เอ่อลูกค้าเอ่อเรื่องของ Same Store ที่ยังอ่อนตัวอยู่นะคะแล้วก็มีเรื่องของตัว Panic Buying ในช่วงมีนาคมก็ทำให้ตัวเลขอาจจะทำให้เดือนมีนาคมของเอ่อไตรมาสแรกเนี่ยค่อนข้าง soft สำหรับกลุ่มนะคะจะเห็นบริษัทที่มี Same Store ดีขึ้นก็จะมี HMPRO นะคะเพิ่มขึ้นเอ่อประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูโฮมเพิ่มขึ้น สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ไตรมาสสองก็มองว่าคงต้องลุ้นกันในเรื่องของมาตรการภาครัฐว่าจะมีการล็อกดาวน์หรืออะไรไหมนะคะซึ่งอาจจะมีผลในเรื่องของกำลังซื้อที่อาจจะถูกจำกัดในเรื่องกรอบเวลานะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อ การล็อกดาวน์ซึ่งเราต้องดูอีกทีนึงว่าทางภาครัฐมีอะไรที่ออกมาหรือเปล่านะคะก็เราปรับน้ำหนักการลงทุนของกลุ่มนะคะเป็นเท่ากับตลาดจากเดิมนะคะก็มองว่าการกลับมาของโควิดรอบนี้ค่อนข้างจะกระทันหันจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อนข้าง จะเร็วนะคะแล้วก็มีทิศทางในการกระจายตัวพอสมควรนะคะก็อาจจะมีผลในเรื่องของกำลังซื้อเกิดขึ้นในช่วงของ คิว สอง แล้วก็มีผลต่อเนื่องของตัวกลุ่มในแง่ของผลประกอบการในช่วงของครึ่งปีแรกด้วยนะคะทีนี้ในมองเรื่องของตัวระยะยาวเนี่ยเราก็คาดหวังนะคะว่าเรื่องของการจัดการนะคะหรือเรื่องของการควบคุมนะคะเอ่อการติดเชื้อเนี่ยก็น่าจะเอ่อเห็นความคลี่คลายลงในช่วงของครึ่งปีหลังแล้วก็เรื่องของนำวัคซีนมาใช้เนี่ยน่าจะเห็นผลที่เอ่อมีความชัดเจนขึ้นนะคะส่วนหุ้นที่แนะนำก็คือมองว่าราคาที่อ่อนตัวลงแล้วก็มีโอกาสในการสะสมก็จะเป็น บี เจ ซี ซี พี โอ ซี อาร์ ซี นะคะรวมถึง ซี พี เอ็น ซึ่งเป็นหุ้นห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็ขออัปเดตนะในส่วนของตัวบริษัทนะคะ HomePro นิดนึงนะคะเรามีทำประมาณการในเรื่องของ Earning ของตัวไตรมาสแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ คิว คิว แล้วก็เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ Year Year นะคะซึ่งตัวเอ่อ HomePro จะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่เห็นเรื่องของตัว Same Store เป็นบวกนะคะประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เทียบจากกลุ่มก็ถือว่ายังดีกว่านะคะอย่างไรก็ตามก็คงต้องติดตามเรื่องของของ กำลังซื้อในช่วง คิว สอง เช่นกันนะคะก็ยังเป็นตัวหนึ่งแนะนำเอ่อ ซื้อเก็งกำไรนะคะราคาเหมาะสมที่ สิบหกบาทสี่สิบ นะคะ อ่าค่ะมาต่อที่คุณปิงนะคะ
<laughs>
สวัสดีครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวไทยออยล์นะครับวันนี้ผมมีคาดการณ์งบไตรมาสหนึ่งของไทยออยล์กำไรสุทธิเนี่ยผมคาดอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับลดลง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q เพราะว่าฐานสูงในไตรมาสที่แล้วเนื่องจากว่าไตรมาสก่อนเนี่ยมีกำไรพิเศษจากการขายหุ้น จี พี เอส ซี ห้าพันแปดร้อย ล้านบาททั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีก่อนเนี่ยผลประกอบการก็สามารถพลิกเป็นกำไรได้นะครับเพราะว่าไตรมาสเนี่ยมีกำไรสต็อกน้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับผมคาดอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ล้านบาทก็มาจากตัวราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ปรับตัวขึ้นในไตรมาสหนึ่งประมาณสักสิบห้าเหรียญนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวกำไรขั้นต้นธุรกิจหลักหรือว่า Market จี ไอ เอ็ม เนี่ยผมก็คาดอยู่ที่ สี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับเพิ่มขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ซึ่งหลักๆเนี่ยมาจากตัวของ Margin ธุรกิจ Aromatic กับน้ำมันหล่อลื่นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตัวของผลประกอบการธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวมากนักเพราะว่าค่าการกลั่นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยถูกกดดันจากต้นทุนน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับรวมทั้งไตรมาสนี้เนี่ยค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับทำให้เขาจะมีตัวของ ขาดทุน เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยประมาณสัก สองพันห้าร้อย ล้านบาทซึ่งถือว่าเยอะกว่าคู่แข่งเพราะเขามีหุ้นกู้สกุล ยู เอส ดอลลาร์อยู่ค่อนข้างสูงนะครับหากไตรมาสหนึ่งเป็นไปตามคาดเนี่ยงบไตรมาสหนึ่งจะคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่ามี valuation ที่ไม่ได้แพงนะครับเทรดอยู่บน P-book ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเชิงพื้นฐานยังแนะนำแค่การ trading แล้วก็เก็งกำไรรอบสั้นกับงบไตรมาสหนึ่งไปก่อนนะครับเพราะว่าโมเมนตัมไตรมาสสองเนี่ยอาจจะชะลอลง Q on Q เพราะว่าฐานสูงในไตรมาสนี้นะครับไตรมาสสองเนี่ยตัวของราคาน้ำมันดิบต้นไตรมาส มันเปิดอยู่ที่ หกสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะครับทำให้ ตัวกำไรสต็อกในไตรมาสสองเนี่ยน่าจะไม่ได้สูงเท่ากับไตรมาสหนึ่งนะครับประกอบกับค่าการกลั่นในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยคงยังไม่ได้ฟื้นตัวนักนะครับเพราะว่าตัวต้นทุนน้ำมันหรือว่าขุดพรีเมียมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีความกังวลเกี่ยวกับความไม่ชัดเจนของเม็ดเงินลงทุนกับการจัดหาเงินทุนในโครงการ Beyond ซี เอฟ พี นะครับโดยรวมเนี่ยผมเลยมองว่าเล่นสั้นพอได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะลงทุนระยะยาวเนี่ย พี ที ที จี ซี ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่าครับ